ฉันจำได้ว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จำได้ วันนั้นเป็นวัน ที่ยี่สิบแปดมีนา พ่อเล่าให้ฟัง ว่าว่า ตอนตีห้า ตอนนั้นฉันอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ จำเมืองไม่ได้ พอฉันตื่นขึ้นมาเนี่ย ขยับปากไม่ได้ ขยับแขนอะไรไม่ได้ มันคนจะเป็นอัมพฤกษ์ อย่างเงี้ย อัมพาตวันนั้น แล้วก็หลวงพ่อเจ้าก็เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมา ทรงตรัสมาเนี่ย มีคนก็ทำเธอ อย่างนั้น จริงๆทำท่านไม่ได้หรอกแต่ว่าท่านทำอาการให้เห็นใจรู้ว่าเขาทำอย่างนี้ แล้ว องค์เสด็จก็ทรงตรัสให้หลวงพ่อภาวนาว่าสัมปจิตฉามิ เป็นที่มาที่พระคาถา สัมปจิตฉามิบอกถึงลูกถึงหลานกันนะ แล้วถ้าการอนุญาตให้ทุกคนใช้ได้ ภาวนาสัมปจิตฉามิใช่ไหมล่ะ แต่ว่า มีข้อปฏิบัติเนี่ย ตั้งนะโมสามจบใช่ไหม แล้วก็พุทธังสรณังคาฉามิ ธัมมังสรณังคาฉามิสังฆังสรณังคาฉามิใช่ไหม แล้วก็ว่าอิติปิโสไปสามจบ อย่างเงี้ย หลังจากนั้นแล้วค่อย ภาวนาว่าสัมปจิตฉามิ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บสัมปจิตฉามิเลยนะ เราไม่ได้เคารพ ครูบาอาจารย์ก็ต้องน้อมใจเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อนใช่ไหมล่ะ แล้วก็ภาวนา แต่บอกคนทำก็ดี คนสั่งก็ดี คนรู้เห็นเป็นใจด้วยก็ดี มันก็จะสะท้อนกลับไปหาเขาหมด แต่ไม่มีผลกับคนพาลนะ คนพาลหรือคนเลวเอาไปใช้ไม่ได้ผล คาถาบทนี้นะ ใช้ได้แต่คนที่เขา มีจิตใจเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยิ่งท่านบอกว่า ยิ่งพวกเธอเนี่ยตั้งใจรักษาศีลห้ากรรมบถสิบได้ด้วยนะ นะพยายามตั้งสมาธิจิต ระงับนิวรณ์ห้าประการนะ แล้วก็เจริญภาวนาสัมปจิตฉามิเนี่ย วันละ ถึงวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวันเนี่ยตลอดระยะเวลาสามเดือนไม่ขาดเลยนะแต่วันเดียวนะ ไม่ว่าจะมีผลคล้ายอภิญญา คล้ายอภิญญานะ แต่จะเป็นอภิญญาหรือไม่ไม่รู้นะ แต่ว่า คล้ายหรือเหมือนอภิญญาสมาบัติ แต่ต้องไม่ขาดแม้แต่วันเดียวนะ ทำอย่างเงี้ยทุกวัน รักษาศีลห้ากรรมบทสิบด้วยนะมา เราเคารพพระรัตนตรัยพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้มั่นคงนะ หลังจากนั้นก็ สำรวมใจเราไม่ให้นิวรณ์ห้าประการมันกวนใจแล้วก็ภาวนาแล้วไป สัมปจิตฉามิเราว่าเราไปเรื่อยหนึ่งชั่วโมงทุกวัน ก็ตั้งแต่ปีสองเก้าฉันก็ยังไม่มีใครยังไม่เคยสัมผัสเห็นว่าใครทำได้สักคน มีคนไปทำแต่ทำไม่ถึง ทำไม่ถึงว่าหนึ่งทำเพราะไม่เคารพจริง ทำไม่ได้มีความ ความศรัทธาจริงๆทำเพราะความอยากได้อภิญญา นี่เป็นอย่างนั้น พระคาถาเป็นของพระพุทธเจ้าเราทำเล่นไม่ได้ คนก็ใช่ใช่ไหมล่ะ มันต้อง ตั้งใจทำด้วยศรัทธาแล้วมันต้องสำรวมจิตใจของเราให้น้อม ใจเพื่อชำระความชั่ว ถึงจะตั้งทำความดีใช่ไหมล่ะรักษาจิตของเราให้แจ่มใสแล้วก็ภาวนาแล้วไป สัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามินะว่าเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันละชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ทุกวันนะ ตลอดระยะเวลาสามเดือน ใครกล้าทำบ้างไหมเนี่ยในเนี้ย ไม่มั่นใจทุกคน มองซ้ายมองขวาหาคนจริงไม่ได้ทุกคน แต่หนึ่งชั่วโมงจะทำตอนไหนก็ได้นะ เราจะทำมาตอนเราตื่นมาก็ได้นอนซะก่อนตื่นมา ทีสามทีสี่ทีห้าก็ได้แล้วแต่นะเราก็ตั้งเวลาไว้ทุกวันตื่นมาปั๊บก็ ทำใจของเรา ให้มั่นคงต่อพระรัตนตรัยพิจารณาสิ่งของเราให้บริสุทธิ์นะ ตอนนั้นเราบริสุทธิ์แต่หลังจากนั้นก็อีกเรื่องนึง สุดไม่สุดก็แล้วแต่นะ แต่ตอนนั้นมันบริสุทธิ์ก็แล้วกัน แล้วเราก็ภาวนาจะมีผลใหญ่นะ ผลใหญ่คือคล้ายคล้ายพระคล้ายพระคนที่ก็ได้อภิญญาสมาบัติหมายถึงว่าเธอ เธอจะคล่องมากเลย ไม่ได้คล่องเป็นลิงเลยนะ จะคล่อง จิตใจเธอนะ จะคล่องมาก ได้อภิญญา แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่ามันผิดปกติ อย่างนั้นนะ เราก็ตั้งนะโมตัสสะเข้า นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งของเรานะ แล้วก็สวดอิติปิโสสามจบแล้วก็ว่า สัมปจิตฉามิตามไปนะ เดี๋ยวมันก็ถ้าเธอทำไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเบาตัวว่ะ รู้สึกความอึดอัดคับแค้นความอะไรจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นมันผิดปกติเกินกว่า มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย มันไม่แน่หรอก ไอ้ของที่เขาทำทำเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเจาะจงกับเราหรอก เรียกลมเพลมพัดมี พอถึงเวลาพวกนี้มันมันร้อนวิชาใช่ไหมล่ะเขาก็ทำออกไป แล้วแต่ใครจะซวย อย่างนี้มันก็เยอะ ไอ้ที่เขาตั้งใจที่จะ ทดสอบวิชาเขาก็เยอะ มันก็มักมักจะมาในที่ที่คนเขาอยู่กันเยอะๆตามวัดบ้างตามที่เขาปฏิบัติบ้างตามที่ไหนเขาลองฝึกอะไร เป็นกรรมกรรมถงกรรมฐานแล้วก็บ้างนะตรงนี้ก็จะเข้าไปแทรกทำกัน ไปไปมันไปศึกษาวิชาของเขานี่ ก็เป็นธรรมดาของเขาหรอกนะแต่ว่าเรา ไม่มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพป้องกันตัวเราเลยเราก็เดือดร้อน ความเดือดร้อนมันอาจจะไม่เดือดร้อนถึงกายเราแย่หรอกนะ อาจจะทำให้มันรวนจิตใจของเราเนี่ย มันไม่สงบได้ แต่เราคิดว่าจะมีหรือไม่มีกระทำมันทุกวัน ดีกว่าไหมล่ะเออเรามาเจริญสมาธิปั๊บเราก็เริ่มแล้ว ตั้งนะโมสามจบเข้า กล่าวถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิตแล้วก็สวดอิติปิโสภควาสวากขาโตปฏิปันโนนะเอาสวดไปสามจบแล้วก็ว่าเจริญสมาธิ ตั้งสัมปจิตฉามิเข้าแล้วก็อธิษฐานไป สิ่งไม่ดีไม่ว่ามันจะติดตัวเรามาเป็นเสนียดจังไรมันจะล่องลอยมาได้การใดจะมีใครทำโดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามนะ ขอให้มันสลายหมดสิ้นไป ตัวเราก็ได้ทำให้กับคนในบ้านเราก็ได้ อยู่ในบ้านเนี่ยมาแล้วเราก็ทำ ทุกคนที่อยู่ในบ้านเราแล้วก็ขอบารมีพระ อย่างเงี้ย ขอเทวดาท่านเมตตาช่วยนะคุ้มครองเรา คนในบ้านก็จะได้ปลอดภัยไปด้วย ท่านให้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะลืมซะสิ บางทีไม่ลืมหรอกแต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะเอออย่างนั้น ของดีนะ เออพระท่านอนุญาตไปให้เราได้ใช้กันแล้ว ใช้กันเถอะ คนสมัยนี้ไม่ไม่เหมือนคนสมัยก่อน เพราะว่าคนสมัยก่อน เวลาเขาจะทำอะไรประเภทนี้มันเห็นชัด พอแยกตัวตนได้ไม่ยากเดี๋ยวนี้เขาเข้ามาเธอไม่รู้หรอก เหมือนคนดีๆแต่งตัวสวยๆทำตัวดีๆน่ารักวาจาไพเราะอ่อนหวานไม่รู้เรื่องหรอก อย่างนั้นนะเอ้ พอดีนึกได้ เลยคุยให้ฟัง